ครับ เรามาเฉลยโจทย์ข้อที่ 10 ของวิชา Soil กันนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าดินมีความหนาแน่นอิ่มตัว ดินมีความหนาแน่นอิ่มตัว 1.8 ตันต่อลูกบาศก์เมตร จงหาหน่วยแรงประสิทธิผล คำว่าหน่วยแรงประสิทธิผลเนี่ย คือ sigma dash นะครับ ความหนาแน่นอิ่มตัวเนี่ยก็คือ gamma saturate เขาบอกว่าที่ความลึก 7 เมตร เมื่อระดับน้ำอยู่ที่ผิวดิน จงหาหน่วยแรงประสิทธิผล เราสามารถเขียนลักษณะของโจทย์ข้อนี้ได้ดังนี้ นี่เป็น ผิวดิน นะครับ ที่ความลึก 7 เมตร ลบ 7 เมตรเนี่ย 7 เมตรนะครับ อันนี้ 7 เมตร จงหาหน่วยแรงประสิทธิผล ก็คือ effective stress sigma dash นะครับ ค่าแกมมาของดินตรงนี้คือ 1.8 ตัน ต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็บอกว่าน้ำอยู่ที่ผิวดิน ชัดเลยว่าแกมมาตัวนี้คือแกมมา saturate แน่นอนอยู่แล้ว เพราะโจทย์ก็บอกแล้วว่าเป็นความหนาแน่นอิ่มตัว นะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เป็น คูณตรงๆเลยง่ายๆ sigma dash เฉลยนะครับ sigma dash sigma dash จะเท่ากับเท่าไหร่ sigma dash ตัวนี้เนี่ยนะ sigma dash ตัวนี้ sigma dash จะเท่ากับ แกมมา dash คูณด้วย h ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ แต่นี้แกมมา dash ตัวนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1.8 ลบด้วย 1 1 คือ 1.0 อ่ะนะครับ 1.0 ตันต่อลูกบาศก์เมตร คือแกมมาน้ำ เพราะแกมมา dash ตัวนี้ คือแกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำ นะครับ แกมมา saturate ก็คือตัวนี้ เห็นไหมแกมมา saturate แกมมาน้ำคือ 1 ตันเนี่ยเท่ากับ 1 ตัน ต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้เป็นระบบเมตริกนะครับ คูณด้วยอะไรทั้งหมด คูณด้วย 7 เพราะฉะนั้นเท่ากับ 0.8 0 คูณด้วย 7 ออกมา 5.6 ตัน ต่อตารางเมตร นะครับ ต่อตารางเมตรนั่นเอง นี่คือคำตอบแล้วง่ายๆนะครับ โจทย์ข้อนี้เพียงแต่ตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่เขาต้องการวัดว่าเราเข้าใจไหม ว่า ว่าตัวเนี้ยนะครับ แกมมา dash เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ แกมมา dash เท่ากับแกมมา saturate ลบแกมมาน้ำ นะครับ ซิกมา dash เท่ากับแกมมา dash คูณด้วย h เนาะ และแกมมา dash เท่ากับ แกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำนะครับ นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไปคำตอบคือ 5.6 ตันต่อตารางเมตรจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ในช่วงนี้ก็ทำไปทีละข้ออย่างนี้ก่อนนะครับครับก็ขอจบเพียงแค่